ผลการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ฟาร์มเป็นฐานและความก้าวหน้าในการบริหารจัดการสถานศึกษา ในสังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคเหนือ ตามบันทึกข้อตกลงในการปฏิบัติราชการของผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีในสังกัด เก้า แห่ง ตามกลยุทธ์การพัฒนาสถาบันและความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์สถาบัน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย บริหารงานโดยนางวีรวรรณโยทองยศผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย ประเด็นที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ฟาร์มเป็นฐาน มีฟาร์มเด่นคือ ฟาร์มไก่เนื้อสามสายพันธุ์ เป็นการผสมระหว่างพันธุ์ไก่เนื้อไก่ไข่และพันธุ์ไทยพื้นเมืองที่มีระดับเลือด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบห้าต่อห้าสิบ ทำให้มีคุณสมบัติ เลี้ยงง่ายเจริญเติบโตเร็วแข็งแรงและเนื้อหน้าอกเต็ม ทนทานต่อโรคและสภาพดินฟ้าอากาศทั่วไป รสสัมผัสเนื้อไม่เละเหมือนไก่เนื้อไม่เหนียวเท่าไก่พื้นเมือง แต่มีกลิ่นเนื้อคล้ายไก่พื้นเมือง ใช้เวลาเลี้ยงสองเดือนขึ้นไป โดยใช้อาหารไก่เนื้อ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โปรตีน ไวต่ออาหารที่มีเปอร์เซ็นต์สูงจะได้น้ำหนักตัวไก่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมขึ้นไป แต่ถ้าใช้อาหารที่มีเปอร์โปรตีนต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โปรตีน จะใช้เวลาเลี้ยงให้ได้น้ำหนักนานขึ้น ประเด็นที่สอง นอกจากการขายเนื้อไก่สดจากไก่สามสายพันธุ์แล้ว ยังต่อยอดผลผลิตด้วยการนำมาแปรรูปเป็นน้ำพริกไก่สามสหาย อยู่ในโครงการหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งวิทยาลัย ดำเนินการโดยศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย ได้รับรางวัลศูนย์บ่มเพาะสี่ดาวระดับภาคประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเด็นที่สาม หนึ่ง สาระการเรียนรู้ โดยใช้วิชาการเลี้ยงไก่เนื้อเป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนสาขาสัตวศาสตร์ระดับชั้นปวช ปีที่สาม ให้บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในหลักสูตร ประเด็นที่สี่ หนึ่ง งานวิจัย เรื่อง ผลการเสริมสมุนไพรขมิ้นชันผงและตะไคร้ผงต่อการเจริญเติบโตของไก่เนื้อ ของนักเรียนสาขาสัตวศาสตร์ระดับชั้นปวช ปีที่สามพบว่า สามารถนำไปสู่การแก้ปัญหา และการเสริมให้ไก่เนื้อสามสายพันธุ์เจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการจัดการเรียนการสอนโดยใช้งานฟาร์มเป็นฐานส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเป็นผู้ที่มีทักษะ และประสบการณ์สามารถนำไปต่อยอดกับการเป็นผู้ประกอบการในอนาคตต่อไป